สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวเป็นไซส์ของกระปุกสลามที่เราขายนะคะ วันนี้จะมารีวิวราคานะ ก็คือคลิปที่แล้วคือเราจะลบคลิปนะคะ เพราะว่าเรามีการปรับเปลี่ยนราคานิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกระปุกไซส์แรกกันเลยค่ะ ไซส์แรกนะคะก็จะเป็นกระปุกเล็กของร้านเรานะคะ อันนี้ สี่สิบ กรัมนะ ราคา สิบห้า บาท อันนี้เราไม่รีวิวสลามนะ คืออันนี้เราเอามาใส่แล้วต้องขอโทษด้วยนะคะ รีวิวกระปุกก่อน นี่นะ สิบห้า บาท ต่อมานะคะเป็นไซส์นี้ ไซส์นี้นะคะ หนึ่งร้อย กรัม ก็จะเป็นฝาเปิดแบบนี้นะคะ อันนี้ราคา สามสิบห้า บาท ต่อมาค่ะไซส์นี้ ไซส์นี้นะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมนะ ราคานะคะ สี่สิบห้า บาท อันนี้จะเป็นฝาเปิดคนละแบบกับพวกนี้นะคะ สลาม <laughs> ค่ะ ก็ประมาณนี้ อันนี้ดูเหมือนเท่ากันนะคะ แต่ว่ามันไม่เท่ากันนะ อันนี้จะใหญ่กว่านะคะ ต่อมาเป็นขวด เอ้ย เป็นกระปุกแบบนี้นะ อันนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ราคา ห้าสิบห้า บาทค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นไซส์ใหญ่สุดของร้านเราเลย อันนี้นะคะ เจ็ดออน ราคา หกสิบห้า บาท สลามที่ได้ออกมาได้เยอะนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเนื้อเป็นสูตรสลามที่ร้านเราขายกันนะคะ เดี๋ยวไปดูสูตรแรกค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคือเรานะคะจะเปิดรับออเดอร์แค่สีขุ่นนะคะ ก็คือสูตรครีมนมนะคะ ส่วนสีใสอะที่มันเป็นสูตรนี้ สูตร jelly water นะคะ เรายังไม่เปิดรับออเดอร์นะ เดี๋ยวถ้าจะเปิดแล้วเดี๋ยวจะบอกนะคะ สูตรนี้ดีมากเลยนะ เปิดแฟลชดีกว่า เนี่ยสูตรนี้ดีมากเลยอะ แต่ว่าเรายังจะไม่เปิดรับออเดอร์นะคะ ถ้าจะเปิดรับตอนไหนเดี๋ยวบอกอีกทีนึงเนาะ ตอนนี้ก็เปิดรับออเดอร์แค่สูตรนี้ก่อนนะคะ คือร้านเราเปิดรับออเดอร์แค่สูตรเดียวนะคะ ก็คือสูตรนี้สีขุ่นชื่อสูตรว่าครีมนมนะ คือมันจะฟูมาก นี่นะคะ เจ็ดออนที่เราบอก คือมันได้เยอะมาก อันนี้เราเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะ เป็นสูตรครีมนม มันน่ารักมาก คือมันแบบออกฟูๆดึงๆยังไงไม่รู้อะ มันนุ่มมากเลยนะ ฟูเหมือนครีมเลยนะคะ ยืดมาก เดี๋ยวเราต้องนวดไปสักพักเนื้อมันก็จะเซ็ตตัวมากกว่านี้เนาะ นี่นะคือแผลได้บางแล้วยืดมาก ดูดิ ยืดมากนะ แผลได้บางมาก นี่นะก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดรับออเดอร์วันที่ ยี่สิบสอง หรือไม่ก็ ยี่สิบสาม นะ ทักไลน์ได้ใน ไอ ดี ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สาม แปด ศูนย์ สอง สี่ ค่ะ ไอ จี เราชื่อว่า squishy เอฟ เอช บี นะคะ เราก็จะขาย squishy ด้วย ก็ช่วยกด subscribe แล้วก็ช่วยเออกดถูกใจด้วยนะ มาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ สุดใส เดี๋ยว ถ้าเราเปิดรับออเดอร์เดี๋ยวเราจะมาบอกนะ โอเค วันนี้ก็มีมารีวิวเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย